สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับซองบาร์ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่สิบแปดนาทีนะครับ เฮามาพร้อมรถฮอดพร้อมรถเวที เนี่ย เป็นเดแอล ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ ตลาดหัวถนน
บอกมันชัดๆแน่
ตลาดหัวถนน ตลาดหัวถนน
หัวถนน
หัวถนน
บอกกับบ่ชัดปะนะฮะตีเตะผู้นั้นผู้นี้
เออตลาดหัวถนน
เออนั่น บอกชัดๆนั่น
มาหอดหลายกันแล้วโอ้เป็นไข้เป็นไอช่วงนี้ก็ได้
มันตะยังบ่ล่ะ
บ่เป็นแต่ย่างหอดปีใหม่บ่พี่น้อง เอา นี่ครับหอดแล้วครับ ตลาดหัวถนน
หัวถนน
เออหัวถนน เนี่ยเอ้ย แจ้งจางปางนะครับแจ้งจางปางลาน
มีไฟสีเดียว
ลานกวงๆบ่เห็นหยังดอกพี่น้องเนี่ยเป็นได บรรยากาศ นี่รถเวทีก็มาฮอด
พวกทายยังหมดก็เหมือน
รถเวทีมาฮอดแล้วไหม นั่น เห็นบ่นั่นนั่นข้างหน้าน่ะ
เห็นชุดเจ้าสัน
นี่ รถเวทีเขาเจ้า
ซุ่มแน่ซุ่มแน่
สวยไหม ขับรถเห็นมัน มาถึงแล้วนะครับหน้างานวันนี้นะครับโอ้สุดยอดมาก เราเป็นรถ อันนี้คันแรกนะครับมาฮอดนอกนั้นก็จะเป็นรถเวที ของเราก็จะประมาณว่าเอิมออม เมาเหรียญเมาหัวไปแล้วพี่น้องตามภาษาตามขยเยิมตอนนี้นะครับ มันเป็นเวลาตีสี่กว่านะครับ
สัญญาณคืออย่างไร
คือไปเรื่อยๆอ่ะแล้วแต่เราอ่ะทำไม ไปหาหม้องจอดก่อนพี่น้อง โอ้ผู้ใดน่ะ ผู้ใดน่ะ ถ่ายอย่างเดียว มีมีหมู่บ่
นี่ลมเย็นแห้ง
เฮามีหมู่บ่นี่
กินอะไรก็ไม่รู้
เฮามีหมู่บ่นี่ จอดหม้องมีรถเก๋งโอ้รถพ่อการใช้ตินั่น อุ้ยแม่นอีหลีอะ
เอาสิ
เอา แม่นรถเราบ่โอ้บ่แม่น เอ้ยแม่นอีหลีรถพ่อการใช้
เจอนั่นค่ะเถอะเกิบแม่เบิ่งเกิบมึง รักคือเพิ่งเชียงใหม่ก็แน่ละ
เดี๋ยวปิดกระจกก่อน วันนี้พาพี่น้องครับมาพบกับ บรรยากาศ เช้าอีหลีครับ ฮอดปึ๊บไทยปั๊บ เนี่ย บรรยากาศครับ ฮอดเช้าอีหลีพี่น้องตีสี่กว่า รถก็มาทุกคันแล้วรถเวทีรถ รถเครื่องเสียงรถเวทีอันนี้ก็รถพ่อการใช้ นี่เกือบโอ้บ่เห็นรถเรามันมืด เออ สวัสดีครับนี่ นี่รถเรา นี่เกือบ รู้สึกว่ารถจะเปลี่ยนเหลือเกิน นี่รถ มาครบแล้ว เนี่ย สุดยอด จักถ่ายหยังให้เบิ่งเดะแต่ว่าก็สิถ่าย <coughs> เทิงไอเทิงเจ็บคอ เอานี่พี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ เอาไปเบิ่งรถ รถมีรถอะไรมาบ้าง อันนี้ก็เป็นรถตู้ลำโพงละมั้งนี่สองคันนี่ รถตู้ลำโพง ยามมื้อเช้าครับพี่น้อง เออฮอดแล้วยามมื้อเช้า อากาศเย็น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  ช่วงนี้ก็เป็นหวัดเป็นไอแล้วล่าสุด สี่นาที แม่สวัสดีครับ มาจั่งใดแม่มาจั่งใด
โคตรเมื่อย
ฮะขี่รถมาเองติ
โดยชิโลกา
เอาติขี่รถบัส
ภาษีหาแปลงฟัน
พู้นแหล้ว ห้องน้ำอยู่ทางพู้นครับ
แปลง
พ่อ พ่อวังพ่อวัง พ่อสวัสดีครับ บ่เป็นตายังให้ ไข้ไข้ขึ้นบัดนี้ไข้ขึ้น
มารถน้ำมูเฮือมารถเจ้าของ
คือเก่าล่ะพ่อ
โอ้คือเรา
มันจั่งบ่เมื่อยมันจั่งบ่อันนั้นจั่งเจ้าของ
เออครับเอากับธรรมดาละไอ้ผู้บ่สะดวกสบายเนาะมันบ่บ่มีกันแย่กันมาแล้ว
แม่น เอาหนิได้แหย่บ่พ่อได้แหย่บ่
เออบ่เข้าห้องน้ำบ่ต้องมา
คนหลายโพดติ เป็นไข้เป็นไอหาร้านยา โอ้ บ่เป็นตาม้มแลงให้
หายากิน
เอ้ย ตายแท้แล้วมื้อแลงนี่
เออเออยาสั่งไว้
นอนดีบ่ล่ะพ่อรถแอร์
มันเกิดร้อนสำหรับเราบ่มันเป็นบ่อน้อยๆเดี๋ยวมันก็บดมาก
เอ้า ได้ได้นอนข้างกันบ่ เขาเอิ้นบ่ บ่ละคนติ
บ่อละสองอยู่แต่ว่าสองสองของบ่อมันบ่อน้อย
อ๋อ มันน้อย
อืมนอนปดมากแล้ว
โอ้ยเนาะ สู้ต่อไปครับ โอ้ย เอาไปพ่อพักผ่อน <coughs> โอ๊ยตายกู ก็เป็นเป็นตาบ่ย่างแท้ โอ้เบิ่งบรรยากาศเอาพี่น้องครับ เมื่อคืนก็ถ่ายคลิปไว้อยู่ หลังจากที่มาฮอดนะครับ นี่ล่ะ บรรยากาศยามค่ำโอ้บ่แม่นยาม สิบโมงแล้วนี่ สิบโมงนะครับโอ้ย เด้อพี่น้องครับ บ่ได้ตั้งเวทีดอกแต่ฝากกดไลก์กดติดตามกด Subscribe ครับ ตอนนี้ก็บ่เป็นตานั่นดอกบ่รอดแล้วมื้อนี้บ่รอดครับหลังจากตากฝนมื้อนั้นมา พักสองมื้อเดะมันเป็นไข้มื้อนี้ไป <coughs> โอ้ยเนาะขออนุญาตไอ อยู่ซื่อก็เป็นไข้ไม่เอาโอ้ยเนาะ ครับฮอดหม้องการแสดงแล้วครับมื้อแลงพ้อกันครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง คือเก่าล่ะพี่น้องม่วนคือเก่า จวด นี่ครับเด็กน้อยก็พากันอยู่จั่งซี้ล่ะ อิหยังล่ะ สิได้พากันย้ายของ สิไปไส อดเอาเด้อพี่น้องเอ้ย น้องน้องแดนเซอร์เอ้ย โอ้ยตาย มาพ้อกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ